ให้มันเฮียแล้วหินเดินได้
โอ้มันคือ
มันมีลูกมันมีลูกแกะ
มันมันมีมันมีมันมีเป็น skin ของฟินกับเจคยังไอของไอเจคอะเออ
มันมีเป็นตัวละครเลยครับพี่ อ๋อเหรอครับ
พี่วัด
เฮ้ยใครเป็นเหี้ยเลย
random ครับ random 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 random
ไททัน เอ็น ไททันเอ็นครับไททันเอ็นครับ
สันไลซิตี้
ใส่เพื่อพังไอ้เหี้ย
ในในซิตี้ในซิตี้
ในซิตี้
เหี้ยคนเหมือนอะไรตะเกียบเห็นแบบ
ในซิตี้
อะไรมา
จะเจอรถลอยจะเจอรถ
จะไปด่าไอ้เหี้ยนั่นแหละวะไอ้ด่านที่แม่งไม่ค่อยมีพื้นที่เหยียบอะ
เฮ้ยใช่วะ
เออเออโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวละครแล้ว
วิโยโยโย
โอ้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ้โหดาบคู่กาย
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีคนตีแป๊บนึงใจเย็น
โอ้ย
โทรศัพท์ใคร อ๋อ
เฮ้ย
ทำไมมึงตรงนี้กันหมดเลยวะ
นี่กูจะมัดหมัดมัดหน้ามึง
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยไม่เอาปืนพกไอสัตว์ปืนพกปืนพกตัวนี้รู้สึกว่ารู้สึกใช้ไม่ค่อยดีโอ้เหี้ย
เป็นคนมือใหม่ โอ้ย
เฮ้ย คิดว่าตัวเองมีวิชาดาบคนเดียวหรือไง เป็นดาบไร้เงา
โอ้ย โอ
เฮ้ย้
ไม่เอาไม่เอาปืนโอ้ย
อืม กูทำอะไรกับกูนะ
โอ้ย
วิเกือบแล้วนะเกือบเฮ้ยกูโดนเอง
อุ้ย โอ้ยหมาแม่งตีกู กูยังหาไม่เจอเลยกูอยู่ไหน
ตัวมึงกระโดดอยู่กับพี่กิตเลย
โอ้ยโอ้
เฮ้ยกูแป๊บนึงดีแป๊ก
มาร์คเป็นเนี่ยอะไรตีกูเนี่ย
ไม่มีคำว่ามิตรภาพอยู่ในโลกแห่งนี้อยู่แล้วครับ
เออ
เฮ้ยเชี่ยจังหวะพอดีเลย
อืม
ไอสัตว์
ไปวางไปก่อนเวลาเถอะ
อืมอืม
อ้า
เว้ยเว้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรวุ่นวายเลยสัตว์
เชี่ยกูกลัวระเบิด เฮ้ย นี่
อ่ะ
จุ๊บจุ๊บ
อืมอืมอ่ะ
โอ้ย ไม่มีวันได้หวนคืนกลับมา
โอ้ย
ด่านสลับแล้วด่านสลับแล้วด่านสลับแล้ว
กลับสู่กลับสู่วานอน
อืม มันคือ
เฮ้ยกูต้องตก
อืม
โอ้
โอ้ ชิดตัวคุยไหนวะเห็นละ
โอ้ เนี่ยกูแม่งมึนมัวเลยแม่ง
เพลงดาบไรอยู่ วิ่ง
โอ้ย
<laughs> มีคนรับชะตากรรมให้ด้วย วิ่ง พี่ม้าไอ้เหี้ยแม่งเหมือนพวกเราเล่นแรกๆเลยกดแต่โอกดแต่โอกดแต่ช้าถ่ายเดียว สาวแต่ช้าถ่ายเดียวช้าไม่หยุดเลย
ชาร์จชาร์จอย่างเดียว
อืม
โอ้ยมึงก็ลากนวดเลย ทุกคนแม่งดีไปที่เลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ใหม่
เฮ้ย
เถอะกูอยากมีชีวิต ตายแล้วปล่อยกูไปเถอะ
โอ้
โดนว่ะ
ก็ไปหา damage
โอ้
อุ้ยอ้าวอ้าวก็ได้คิวเฉยเลย
อ้าว
พี่ไม่ใช่เหรอวะคิวนั่นน่ะ
อ้าวอ้าว
พี่ม้าเหยียบอะไรแดงๆให้ผมดูหน่อยดิเหยียบอภินิหารระเบิดให้ผมดูหน่อย อุ้ยชุบชุบวิ่งวิ่ง
มาต้องเอาแล้วมาจังหวะนี้ชน
เริ่มเลย
มาศักยภาพให้เขาเห็นมาแม่งไปไปเปลี่ยน
เต็มเต็มเต็ม
โอ้ยมามันกระโดดซ้ายขวาอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยจังหวะพูดพอดีเป๊ะเลยว่ะซิทคอมใช่ไหม กูแบบ เงียบ เงียบ
โอ้ยมาไม่งหักลากเวนี่ไปมา
จุ๊บจุ๊บ เฟียเฟียหนึ่งแล้วพี่ โอ้ยเฮีย
อ้าว
โอ้ย
อ่า
เฮ้ยกูขอดึงพี่มาขอขอคันธนูขอสอนพี่มาร์คหน่อย
ใครตายหานะ
ดิ่งพระสุธาโอ้ยเฮียโดนดิ
อุ้ย
โอ้ยเฮียไม่จังพุดจังหวะซิทคอมชิบหาย
เอ้ย
เฮ้ยเชี่ยเรา
เอ้ ย อืม อุ้ยเอ้ยสองอุ้ยสามคนแม่ง
เฮ้ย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 น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยกลับไปแบง
อู้
เฮ้ย
จุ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  จิกจิกจิงปิ้ง
อ่าคู่คู่ มวยคู่เอก เอ้
เฮ้ย
ย
โอ้โห เองเหนื่อย
ลองบ๊วย จะโนไม่มีทางเป็นจ่าฝูงได้หรอกนายเนี่ย
ยินเสียงร้านที่
เป็นไงมาร์คเกมเป็นไงมั่ง
ไม่เอาดีกว่า
ลิ้นเปื่อย
ฮะ
โกจีเล่นหลายๆตัวเล่นหลายๆตัว
ตัวนี้มอเด็กแม่งเท่ตัวแม่งเก่งด้วยแต่
เล่นหลายๆตัวเล่นหลายๆตัวเล่นหลายๆตัว โอ้กูไม่โคตรมั่วซั่วตอนเนี้ย เดี๋ยวนะถ้าถ้าเราเลเวลขึ้นทีนึงนี่เราจะได้อะไรได้อะไรเป็นรางวัล
วอลกูเลเวลเท่าไหร่แล้ววะ สิบสาม
ก็เหลือเนี่ย เหลือพี่มาร์คเหลือ
ถ้ามันก้อนขี้เลยหินนั่นเอง
เฮ้ยมนุษย์มนุษย์เสาหินสีแดงเหรอมนุษย์กากี
เสาหิน
มันขี้เราฟ้าไอ้
ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
อุ้ยมี
ตัวอะไรวะ
<coughs> มันมีฝาแฝดขโมยจะไม่หมด
เออเท่เนี่ย
ไม่เป็นไรขายยากจ้ะ
no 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 คำว่าทีมมันไม่มีแล้ว
นี่คือ free for all
แรนดอมเลย
เอ้ยนี่มัน League Global Domination ผมว่าแตง สุ่มด่าดีกว่า
มึงต้องเคยเห็นเรื่องที่กูส่งเข้าไปในกลุ่มไม่ได้เมคอะไรกับทุกคน คนดี
วันนี้วันรวมญาติเหรอเนี่ย วันรวมญาติไอ้เหี้ย ข้าวเพิ่งพาม
รอวิ่ง ละเราอาจจะไม่เราอาจจะไม่ได้เลือกรวมญาติเลยก็ได้นะถ้าเราไม่เลือกเกมนี้
อู้ยดาบเป็นเทนไอ้สัส
จิ้วโอ้ย
เกิดเหี้ยแบบนี้วะ
กูตัวไหนกูตัวไหนกูตัวไหนเนี่ย เอ้ยเจ
วิ่
อืม
จิ๊บ สุดตียอดน่ะ
อืม
นี่สักหน่อยแม่สักหน่อยแม่
อืม โอ้ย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  โอ้ย
เงี้ยว
โอ้
กำปั้นเดอะวอริเออร์ ปึ๊บเฮ้ย
อ๋อ โอ๊ย
อืม สามคนแม่งไปหมดเลย
ทำอะไร ปึ๊บอืมอีกสักที
อืม
อีกสักที
อืม โอ้ย
อุ้ย
อ๋อ
สมุไรสมุไรนอกลีดแกแหละ
อย่าลืม
โอ้ทำไมดูเลือดอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยกูชีวิตนานแล้ว อุ้ย กูรอแค่คนมาเหยียบกำดักเฉยๆเลยเฮ้ย
อ๋อ
อุ้ยทุกคนปากแดงแจ๋กันหมดหมายความว่าอะไร
อ้าวใครตกอ่ะ
ตายอยู่นะเหรอ
เออระเบิดกูระเบิด ระเบิดกู
อุ้ย
ระเบิด
อยาก ปวดมั่วตอนเนี้ย
อ๋อ
ไอโอเคน
เดี๋ยวมึงเจอไอ้สัตว์เบเบด
นะวัดเดี๋ยวกูวับได้อะไรวะเนี่ย
เบเบด
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ ลงตีไฮโล
ไอ้
อืม
ก่อนยายดีก็ตีใครแม่งลงหัวกูไม่รู้
อืม
ไข่ไปเฮ้ยมีตัวมีตัวดำดำม่วงมีตัวม่วงม่วงอ่ะ เขียวเขียวตัวเขียวเขียวบาด
ตัวเขียนนั่นมาดิมาดิ
อ้า
เจ็บเลย
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอไอเฟียคุมโซนเฟียคุมโซนไอ้เหี้ยหน้าหีไหม
ไอ้ ไอ้ไม่คุมต้นไอ้ไม่คุมต้น อืม โอ้
โอ๊ย โอ้โห โคตรเกลียดเลย
อย่ามาคุมโซนแถวนี้เฮ้ย
รู้สึกน่าเกลียดเลยรู้รู้สึกน่าเกลียดเลย
อืม
ดาบสมุไรของข้าโอ้
ไม่ไม่ไม่อ่ะ
ไถ ไถ ไถ
โอ้
ไถ
ปิ้ง
โอ้ย
นี่ข้างบนข้างบนเขาไล่ดูเดือดกันไถ
โอ้ย
ไถ
กูหายกูหายอยู่เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเบียร์มันขี้โกงมันได้เปรียบเกินมันได้เปรียบเกินมันเอา
ไอ้เหี้ยก้อนมันดีเกินเลยนะ
มันได้เปรียบเกินไป
โอ้ย
ไม่ขี้โกง
ไถ
โอ้
มันไม่เล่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 น
กูไปแล้ว
เฮ้ยกูดูไม่ออกเลยนะใครโดนอะไรวะ
ใจดีกว่า
วิ่ง
โอ้
ตัวกูตัวกู
เฮ้ยถ้าเราเก็บไอ้เฟียได้ทุก
ไอเฟรมไม่ได้เปรียบ
กู
อย่างจะง่ายมากแล้วแมปนี้ก็จะเล่นแบบง่ายสุดๆ
ไอเฟรมไม่ได้เปรียบสุดแล้วเนี่ย
ตัวตัวมันเคี้ยเว้ยตัวมันเคี้ย
ไอเฟรมไม่ได้เปรียบแล้วเนี่ย
ตัวไม่โคตรเคี้ย
ชิง
อืม
ชิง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  วิ่ง
โอ
มันเคี้ยมาก
ดี
้ อ๋อ
ก็แค่ก็แค่คาวบอยก็แค่คาวบอยหญิงคนหนึ่งนะ
อืม จากวันนั้น อุ้ย
อืม
เฮ้ยเฟียสแม่งเลือด
อุ้ยส่งคอมโบ
ไอเฟียส
คอมโบ
โอ้ยกำลังต่อโอ้ยกำลังต่อ
แม่งแดงแล้วว่ะไอเฟียสแม่งแดงแล้วว่ะ
แดงแล้วกูแดงแล้ว กูแดงแล้ว
เฮ้ย อะไรกันสมุไรคุณจะร่วมมือกันสิ
อ่า
อ๋อผิดทางผิดทาง
โอ้
ผิดทางผิดทางผิดทาง
อ้าว เออ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
เอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ขี้มันขี้โกงกันไปแล้วมันขี้โกงกันไปแล้ว
อ เออ
อ้าวมันแปะระเบิด
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ท่ามึงก็ดีเกิน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ท่ามึงก็ดีเกิน ท่ามึงโคตรกว้างเลย
ท่าวิ่งกว้างอ่ะ โอเคโอเคกูจะกูจะไม่เล่นกูกูจะไม่เล่นตัวหานี่ ไม่เล่นตัวเย็นนี่
ในใจในใจเลือกในใจเลือกตัวนั้นแต่แต่แบบ
กูจะเล่นตัวแถบไปยังกูยังไม่รู้แม่งเป็นผู้ชายป่ะ
แฉบ
จำได้ว่าใครบอกว่ามันเป็นผู้ชายแล้วใช่ไหม ว่าเป็นแถบอีก
เออเอากูสุ่มแล้วกันกูสุ่มแล้วกัน
สุ่มได้ตัวเดิมเหรอ
ดูกระทืบแม่งก่อนเลยนะ เชี่ยคอนแม่งโคตรกว้างกูเลยแล้วตอนนั้นกูขึ้นไม่ได้เลย
เรน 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 รอแค่คนเดียวเนี่ยเรียรอแค่คนเดียวเนี่ยรอแค่คนเดียว
กิน คุณกิติครับ
ไม่ไม่ ไม่ต้องระวังสี่หางเว้ยระวังคาสิพี
พี่ว้าพี่ว้าเป็นเริ่ม
เออรออยู่เนี่ย ซุ่มซุ่มซุ่มไม่ต้องคิดอะไรเยอะซุ่มซุ่มซุ่ม
เฮ้ยพ่อมันเคยเอาเวลาเป็นเทนนิสสัก
ด่านเทนนิส
ไททันเอ็นเปล่า
หนาเทเน็ตไอ้เหี้ย
เฟซอยู่ไหนวะมองว่า
จะเปลี่ยนอะไรเหรอ
กูได้กูได้ตัวอะไรวะกู
แม่
ได้ตัวอะไรวะ
แม่ก้อนหินก้อนหินเดินได้
กูอยู่ไหนวะกูอยู่ไหนวะกูอยู่ไหนวะกูอยู่ไหนอะกูอยู่ไหนอะ
อ๋อโอเคโอเค ไอ้กูเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์กูเล่นไม่เป็นกูเล่นตัวเหี้ยนี่ไม่เป็น
อุ้ยยูมิโกะฉันไม่ให้อาวุธหรอกนะ
อาวุธคอของกูไอ้สัส
จะจะใช้
อ่าอ่า
ขวาเล่นไงวะ
มาร์กตกเหรอ อี
มันต้องเคาะมันต้องเคาะพื้นก่อนเปล่าวะไม่รู้ดิ
อี อี
อ้าวลาก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ก้อนหินไหนวะเนี่ย
คนถือปืนอย่างเท่
อี
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย
เพิ่งเกิด
อุ้ยอุ้ยท่าอะไรอ่ะอุ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมันหนึ่งมันหนึ่งท่าอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมันหนึ่งมันหนึ่งท่าอะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยก้อนหินอุ้ยก้อนหินอุ้ยก้อนหิน
โบ อินโบ อิน เบบี้
ก้อนหินอุ้ยก้อนหินก้อนหินอุ้ยก้อนหิน
โอ้
เว้ยเว้ยไอ้เหี้ยเฟียไปกันไอ้ตัวขี้
โห
เหี้ยพอๆกันเลย
โกงยังไงวะไอ้เหี้ย
ก้อนก้อนหินก้อนหิน ก้อนหินก้อนหิน
ไปเก็บไอ้เฟียสเก็บไอ้เฟียสขี้โกงขี้โกงไอ้เหี้ย
โอ้ย
ก่อนหินมีประสิทธิภาพเหลือเกิน
อืม
อันนี้หมัด
เหมือนมีคนพยายามเหมือนมีคนเล็งกูอยู่เลยวะ
อันนี้ขอขอลองหมัดก่อนกู กูขอลองหมัดหน่อย
โอ้โอ้
เฮ้ยเหี้ย
แล้วกัน
อืม
เฮ้ยโดนยังไงวะ
เฮ้ยเหี้ยไม่โดนไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง
โอเคหมัดหมัดกากหมัดหมัดหมัดกากคอน
โอ้
โอ้ย
อี
ย
เหี้ยไอซีอาร์ลงไปเพี้ยกันนี้เลือดสาดอยู่เลย
หมัดอากากไอสัตว์คอนไอ้กู
รู้ไม่เฟียสรู้ไม่เฟียสไอ้เหี้ยเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
ลงไปเพี้ยลงไปเพี้ยไอ้เหี้ย
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
เอาไอ้เหี้ยกูดูผิดตัว
อ๋อ
เฟียส
อืม
กูเห็นวาวมันตัวกูกูวิ่งลงเหวไปเฉยเลย
จะอยู่นานกันไปแล้ว เขาจับกูไม่
เออเออ
เสียเสีย
เฟียส
กดผิดเออกดผิด
ก็ได้แค่คิด
ก้อนหินก้อนหินหน่อยไหม
เอ้าหยิบไม่ทัน
ปิ้ว
โอ้
เออไปแล้วไอ้
ปิ้ว
ไม่มันก็แค่ชีวิตแรกมันแค่ชีวิตแรก
อ๋อย
กูตามไปเยอะแล้วกูดูวาวมันตัวกูมันตัวขาวเหมือนกันไอ้เหี้ยวิ่งลงเหวไปเลยสัส
โอ้ย
วอลคิรี วอลคิรี
เฮ้ยโอ้คอนคอนคอนไม่ได้กูได้คอนกูได้คอน ก้อนหิน
โอ้ยขอขวขวา
โอ
เด็กไอ้เหี้ยเลือดเลื
แม่ง
้
อดเลือด
ก้อนหินหน่อยไหมอ่ะ
ไอ้เฟียสอะไอ้เฟียสมันเกินไปแล้วเราต้องกำจัดเขาทิ้ง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอีนี่ มึงควรจะเอาหินสิไม่ใช่กู
โอ้
อย่ารังแกก้อนหินสิก้อนหินก็มีหัวใจ
เฮ้ย ไม่ไม่ก็หินมันขี้โกงไอ้เหี้ยต้องเก็บชีวิตมึงก่อน
ก้อนหินก็มีหัวใจ
เออก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
เฮ้ยก็หิน
อ่ากูจะ
เอ้
ร่วงลงไป
ไม่ลง
ย
แบบหน้าหนา
อุ้ย
กระทืบมันอีก
อะไรของมึง
ปีวโดนขโมยรัวๆขโมยรัวๆอะไรอะ
โอ้ย
อะไร
โอ้ยโอ้ยทำไมตั้งกู
โอ้ยโอ้
โอ้แบบเฟียสเราทมสุดๆอะโดนอย่างเงี้ยโอ้
อุ้ยเหี้ย
เฟียสเราทมสุดๆอะ
พี่บาสเป็นไงใช้ท่าโดดพอดีเลย
โอ้อย่าได้
โอ
โอ้
้
เฮ้ยล่าเขาเฮ้ย
ศึกมวยคู่เอก
โอ้โห โอ้โห
จาราวาคิลี่แบบ
จ่าเรา
เฮ้ย
ศึกมวยคู่เอก
เฮ้ย
<laughs> อะไร
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
อ๋อ
เฮ้ยอะไรกัน
ดังยินของในตำนาน อย่าลืมครับกด อาร์ สอง เราหลุดออกมาจากคอมโบด้วย
เฮ้ยมันเยอะมันเยอะมัน
อ้าว โอ
ว้าย้
อาจิวะไทย
อุ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่
กูวิ่ง
กูฆ่า
อย่างน้อย
ตกเหวคนแรกเลย
ไปสิบเอ็ดตัวแล้ว
อย่างน้อยก็เก็บไอ้เฟียสได้อย่างง่ายได้
ไอ้เหี้ยกูฆ่าไปสิบเอ็ดตัวเลย
ไอ้เฟียสแม่งคิวรัวๆมึงเห็นบอกว่าสปีดตัวนะ ขวาเล่นยังขวาเล่นยังไงวะ
เฮ้ยกดเล่นกดเล่นนำทุกตัวทุกคนไหม
ขวาเล่นไงวะ
เฮ้ยใคร ใคร เอส ซี พี ยู เข้ามา
พี่บาสพี่บาสเป็นหัว
เนาะ ซี พี ยู หมายถึงอะไรกูเอาบอท
ซี พี ยู หมายถึง ซี พี ยูครับ
กูกูเอาบอทเข้ามาเหรอ แล้วมันรีบอทยังไง เฮ้ยเราจัดการเราจัดการเองมั้ง อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นละเห็นแล้วเรียบร้อย
ปรากฏเตะคนอื่นออกไอ้
ไม่มีทางนั่นไม่ใช่พี่ซะหน่อย มันต้องเตะเตะก่อนป่ะแล้วก็ทุบพื้น ไม่รู้ดิมั่วๆเดาๆพี่ไม่พี่ไม่ใช้เช่าหลินแมนหรอวะ เอาวะ กูจี
อ้าว
พี่อะ แอคเฮียอะไรวะกูยังไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย
อยู่ด้านไหนล่ะหลักฐานคาตา
อ้าวกดผิด
อันนั้นกูไม่ได้เตะนะอันนั้นกูไม่ได้เตะนะ จียืน
ไกอ่ะเอ้ยไม่เอาเลยเฮีย
ชาวเอสกิโมไอ้สัตว์
ต่อไปสุ่มสุ่มได้คาสซิดี้
มังกรย่างเหรอวะไอ้เหี้ยอะไรวะตัวดำได้
โอเคกูจะจำ กูกูจะจำไว้ว่า กูจำไว้ว่าคาสซิดี้
บาสบาสเป็นหัว
คาสซิดี้กับก้อนหินแม่งกวดแม่งเกรียนคาสซิดี้กับก้อนหิน
เฮ้ยไม่ไม่อะไรวะจะไม่ได้ อ๋อ ส้นตีนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูได้ตัวอะไรกูได้ตัวอะไรบอกหน่อย
บาบาบาลาต้านี่กูนึกถึงบาบอซ่าไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูอยู่ไหนวะกูอยู่ไหนวะกูอยู่ไหนวะกูอยู่ไหนอ๋อมังกรขี้เหี้ยกู
โอเคโอเค
เฮ้ยรักไก่ รักไก่
อันนี้ขอลองทดสอบท่าดู
อ้าโอ้ย
อุ้ย
อ่า
โอ้ อืม
โอ้ยยังไม่ทันล้างหน้าเลยเฮียเชียช่วงนี้แม่งบวกกันแหละ
ไม่บอกด้วยไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหมเนี่ย
แป๊บดี ให้กูใส่หูฟังก่อน
อ้าว โอ้ย
เอ้า
ท่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
ฮิง
เอาจริงนะท่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
ชิง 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 ชิง
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ไม่รู้ยิงยิงอากาศมันยิงยิงเอ่อกดปุ่ม
โอ้
อ้า
ให้กูได้ล้างหน้าก่อนเช็ดหน้าแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้ย
ไอเฟียสตัวไหนวะ
ใครตกไปนะ
ฮะ อย่าอย่ารู้ว่าดีละ
บาลัก
เอ้ยกูอยู่อาวุธไอ้สัส
พิงเฮ้ยอะไรกัน
<laughs> เอาเฮียเฮีย
เป็นมังกรขี้
บาราคาอยู่นานกันไปแล้วบาราคาอยู่นานกันไปแล้ว วิ่ง แตง
โอ้โห
โอ้
กูว่ากูตีอ่ะพอดีเลย
เฮ้ยแต่รอบนี้ไม่มีใครตายเร็วสักรอบเลยวะ
ไม่มีนะไอ้แตงไอ้แตงอย่าง
พวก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 มีคนตายไปแล้ว
อืม
บาลากะบาลากะบาลาคาล่วงไปแล้ว วัดพี่หมาตัวไหนวะ
โอ้โอ้
โอ้ย
วิ่ง
โอ้
วิ่งเฮ้ยอะไรอ่ะกูวิ่งกูวิ่งไปแล้วมันจับกูได้เหรอแล้ว เฟียสแปมระเบิดเฟียสแปมระเบิดสแปมระเบิด
โดนปืนเฮียแตงกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้
โอ้อะไรสแปมระเบิดไอ้สัตว์ อ้าวเด็ด
โอ้ย กูกูกู โอ้ย
ใช่ไอ้กด
อืม
มันกดได้หลายปุ่มมันกด
ปกติมันใช้ปุ่มอะไรอ่ะ
อ๋อเห็นเห็นเห็นตัวละครตัวเองละ
มันกดได้หลายปุ่มอ่ะ เพราะปุ่มมันก็ปุ่มเดียวกันทั้งนั้น
ได้ปืนละได้ปืนละ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
เฮ้ย ยีดไอ้แตงยีดไอ้แตง
โอ้
เฮ้ยหมาป่าหมาป่าสีดำดำเงียบเลย
อุ้ย
อุ้ย เฮ้ย
อุ้ยอะไรกันการที่กูดักแต่กูโดนดักแทน
โอ้ ทำไมไม่เงียบเลย
เลือดกูดำเลือดกูดำไอ้เหี้ย
เงียบเลยเลยโอ้ย อ้า
ไอ้เหี้ยกดพุ่งไปผิดข้าง กดพุ่งไปผิดข้าง ไอ้เหี้ยใครใครใครเล่นหมาป่าใครเล่นใครเล่นเออ
เฮ้ยแย่โอกะ
หมาหมาใหญ่หมาหมาใหญ่หมาใหญ่ไอ้เนี่ยดำไอ้แดงเลือดหมูแล้ว
โอ้ บอกเลยอ่ะ อ๋อ
โอ้ยคัน
เฮ้ยใครแม่งพยายามจะเอาโดดใส่หน้ากูอย่างเดียวแล้ว
ดูดูเรื่องพี่มาร์กดิดูเรื่องพี่มาร์กดิ
นินจา
เฮ้ยพี่มาร์กจะตายเร็ว
นินจาหิน
พี่มาร์กจะตายเร็ว
เฮ้ยซามูไรดาบซามูไรเอ้ย
โอ้ย
โอ้
ไม่
อ้าว
ซามูไร
โอ้ยอย่า
จะไร
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
กูก็
คนรุ่นเก่า คนรุ่นคนโบราณยุคเก่าหรือเปล่า
ข้า ท่านอยากกินก๋วยเตี๋ยวของข้าหรือไม่
อืม
ข้าไม่ข้าไม่อยากกินไฟ เฮ้ย โอ้ย
อืม อืม อูกาอูกาอูกา
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาพูดหน้าหีเดี๋ยวนี้เขาพูดหน้าหีกัน
อะไร
โอ้ยไฟ โอ้
อืม
โอ้ย ไอ้เหี้ยกาด
เฮ้ย
อืม
โอ้โอ้
อืม
ไม่มีทาง
อืม มังกรขี้
มังกร
มาเลยสมุไรเอ๋ย ไอชินี่ชินี่โด
โอ้
ตอนนี้เหลือหมาใหญ่แย่แล้วก็อะไรอีก เหลืองแล้วนะ ไอ้เหี้ย แย่ขี้แม่งกดกดแบบยุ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 บต้องต้องเอาให้ได้ วิ่งชุบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชุบ อะไร เฮ้ยแบ็คแบ็คสมเฮ้ย
เดี๋ยวกูเล่นโจ๊กเกอร์ดู <laughs> เล่นสตีฟอีกไม่นิ่ง
เหมือนนี่
เออ
อืม
มีเอนเดอร์แมนด้วย
จริง สมไร
ปล่อยพลังผิดฝั่ง
เล่นเคอรี่อ่ะ
ไม่แดงนะพี่บาสพี่บาสส้ม
เคอรี่ แย่ดำเอ้ยแย่แย่ขี้ตายเป็นเวลาไม่สั้นอันสัน เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บเป็นการดีส่งหรือว่าดีให้ตายไปเนี่ย เกม โอ้ เฮ้ยขอขอเกี่ยวหน่อยนะขอเกี่ยวหน่อยนะขอเกี่ยวหน่อยนะจิ๊บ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 
เหี้ย ตึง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  ตึงตึง